สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ 2019 นะครับ อยู่กับอาชีวิทางอาร์เซนอลดีครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีการจับสลากประกบคู่ฟุตบอลเอฟเอคัพในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็เป็นรอบที่ 5 ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยก็ เรียกว่าโชคดีมากๆนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้เล่นในบ้าน แต่ว่าก็บุกไปเยือนทีมในลีกวันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ก็เจอกับทีมที่เรียกว่าอยู่ในดิวิชั่นที่ต่ำกว่ามาตลอดเส้นทางนะครับในการแข่งขันเอฟเอคัพฤดูกาล 2025-2026 นี้ โดยอาร์เซนอลเริ่มต้นเส้นทางการไล่ล่าแชมป์เอฟเอคัพในฤดูกาลนี้ด้วยการบุกไปเอาชนะพอร์ตสมัธถึง 4-1 ในรอบที่ 3 นะครับ ตามด้วยการเปิดบ้านเอาชนะวีแกนไป 4-0 ในการเล่นเอฟเอคัพรอบที่ 4 เมื่อวัน 2 วันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ในรอบที่ 5 เนี่ยจะต้องบุกไปเยือนแมนฟิลด์นะครับ อีกหนึ่งทีมในลีกวัน ซึ่งก็เป็นลีกที่รองลงไปจากเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยซ้ำนะครับ โดยแม้ว่าแมนฟิลด์เนี่ยจะเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีกว่าวีแกนนะครับที่เล่นอยู่ในลีกวันเหมือนกัน โดยวีแกนเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 22 นะครับ จากทั้งหมด 24 ทีม ไม่ต้องพูดถึงการขึ้นมาเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วก็การกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกนะครับ แนวโน้มเนี่ยจะตกชั้นลงไปซะมากกว่า ในขณะที่แมนฟิลด์เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลุ้นเพลย์ออฟ ขึ้นมาเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องทำผลงานให้ดีมากจริงๆนะครับในช่วงที่เหลือของฤดูกาล โดยตอนนี้พวกเขาแข่งไป 29 นัดนะครับ มีอยู่ 39 แต้ม ตามหลังทีมอันดับที่ 6 อย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในโควต้าของการเล่นเพลย์ออฟอยู่ 10 แต้มนะครับ แต่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยก็แข่งมากกว่าแมนฟิลด์อยู่ 1 นัดนะครับ ในส่วนของแมนฟิลด์เนี่ยเล่นไป 29 นัดเนี่ยพวกเขาชนะไป 10 นัดนะครับ แพ้ไป 10 นัดเหมือนกัน แล้วก็เสมอไป 9 นัด ยิงได้ 37 ลูกนะครับ เสีย 32 ลูก มีบวกอยู่ 5 ลูก ก็นั่นก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับคู่แข่งในรอบต่อไปของอาร์เซนอลกับฟุตบอล FA คัพประจำฤดูกาลนี้ ส่วนทีมอื่นๆที่เหลืออยู่ในเส้นทางนะครับก็มีทีมยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอยู่หลายทีมนะครับ โดยผลการจับสลากประกบคู่เนี่ยก็มียักษ์ชนยักษ์เหมือนกันนะครับ เมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ในขณะที่ลิเวอร์พูลจะได้บุกไปเยือนวูฟแฮมตัน เชลซีบุกไปเยือนเร็กซ์แฮมนะครับ ฟูลแลมเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของเซาท์แฮมป์ตัน เบรนท์ฟอร์ดบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด แล้วก็ลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริชซิตี้นะครับ โดยทั้ง 8 คู่เนี่ยจะแข่งขันกันในช่วงวันที่ 7 ที่ 8 มีนาคมนี้นะครับ เอาละนั่นก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่อาร์เซนอลดีครับนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันเอาไว้สักนิดนึงนะครับ ขอบคุณนะครับ